Check one two. คำถามนี้เป็นคำถามที่พี่ๆน้องๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับ ว่าทำไมคนผิวดำเขาถึงแรปหรือทำเพลงเก่งกันจังเลย วันนี้เราเลยได้ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกัน และคำถามนี้มันก็ไม่ได้มีแต่พวกเราเท่านั้นนะครับที่สงสัย เพราะมันก็ได้มีชาวเน็ตเมืองนอกที่ไปตั้งกระทู้ถามคำถามนี้ในเว็บไซต์ต่างๆ เหมือนกัน แล้วก็ได้มีคนเข้ามาตอบคำถามนี้กันมากมาย และเท่าที่เราลองค้นดูแล้วมันก็ไม่ได้มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามนี้แบบ 100%นะครับ เราลองมาดูว่าชาวเน็ตแต่ละคนเขาตอบคำถามนี้ว่ายังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่คำตอบของผู้ชายคนนี้นะครับ เขาบอกว่าที่พวกเขาเก่ง เพราะพวกเขาได้รับการฝึกฝนตั้งแต่อายุยังน้อย และการฝึกฝนในที่นี้ก็คือ การที่พวกเขาไปฝึกร้องเพลงประสานเสียงหรือเล่นเครื่องดนตรีในโบสถ์และการที่เขาร้องเพลงที่โบสถ์นี่เขาไม่ได้มาร้องกันเล่นๆนะครับ คือแบบว่าจริงจังมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีศิลปินหลาย ๆ คนนะครับที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการฝึกร้องเพลงในโบสถ์ตั้งแต่ยังเด็ก อย่างเช่นอัชเชอร์เขาก็เป็นศิลปินคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นฝึกร้องเพลงประสานเสียงที่โบสถ์ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ หรือเจมี่ ฟ็อกซ์นักแสดงและนักร้องคนนี้พี่แกก็เคยฝึกร้องเพลงและเล่นเปียโนในโบสถ์ตั้งแต่เด็ก จนพอเขาอายุได้ 16 ปี เขาถึงกับได้เป็นคนควบคุม วงนักร้องประสานเสียงในโบสถ์และผลงานมันก็ออกมาดีจนเขาได้รับทุนการศึกษา ให้ได้ไปเรียนในมหาลัย เอกองค์ประกอบดนตรีและศิลปะการแสดง และอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามาจากโบสถ์เหมือนกันก็คือ Snoop Dogg นะครับ คือในตอนเด็กป๋าสนูปแกก็ได้มีความหลงใหลในดนตรี แล้วก็ได้ไปฝึกร้องเพลง แล้วก็เล่นเปียโนในโบสถ์ตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับการแรปเลยด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีศิลปินอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้เป็นคนผิวดำแต่ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากโบสถ์เหมือนกัน มาต่อกันที่คำตอบของชายอีกคนนะครับชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นนักร้องมาทั้งชีวิต แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนๆนักร้องที่เป็นคนผิวดำนั้น สามารถร้องเพลงได้เป็นธรรมชาติมากๆ และเข้าถึงอารมณ์สุดๆ
What's next? What's next? You know we gotta go, try to keep it with the pace, and we struggling and hustling and sinning and getting it. We always gotta do it, take it to another place. Gotta taste it, and I gotta grab it, and I gotta
และอีกหนึ่งเหตุผลเขาคิดว่าวัฒนธรรมของคนผิวดำนั้นก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เขาเชื่อว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่เป็นชาวเผ่า คนผิวดำเผ่าต่างๆ ก็มักจะร้องเล่นเต้นรำอย่างสนุกอยู่เสมอ และเสียงเพลงมันอาจจะฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และส่งต่อกันมาเป็นรุ่นๆ จากคุณตาสอนคุณแม่และคุณแม่ก็สอนลูกวนไปนะครับ ลองมาดูคำตอบของชายอีกคนนะครับ เขาเชื่อว่าความเก่งของคนเรานั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสีผิว เขาบอกว่ามีคนผิวดำหลายคนที่แรปหรือร้องเพลงหรือเต้นไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่คนกลุ่มนั้นเขาอาจจะไปเก่งเรื่องอื่นๆแทน เขาเชื่อว่าความเก่งมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้าอยากเก่งเรื่องไหน ก็แค่ต้องฝึกฝนทดลองลงมือทำ มีใจรักแล้วก็สนุกกับสิ่งนั้นๆทำมันซ้ำๆแล้วพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้เปรียบก็ต่อเมื่อเรารู้ตัวเร็ว ว่าเรารักสิ่งไหนจริงๆ เพราะถ้าเรารู้เร็วเราก็จะได้เริ่มฝึกตั้งแต่เนิ่นๆ และทักษะในการแรปในกลุ่มคนผิวดำมันเป็นอะไรที่พบเห็นได้ทั่วๆไปนะครับ เพื่อนคนนั้นก็แรปเพื่อนคนนี้ก็ทำเพลง และถ้าอยากจะเป็นแรปเปอร์มืออาชีพจริงๆ แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องฝึกและพัฒนาฝีมือเพื่อให้มีสไตล์หรือลายเซ็นอะไรบางอย่างที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ ส่วนเรื่องของวัฒนธรรมของคนผิวดำนั้นก็มีส่วนอยู่บ้าง แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าพวกเขาไม่ฝึกฝนการร้องหรือการแรปอย่างจริงจัง และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวเน็ตเมืองนอกที่มีต่อคำถามนี้นะครับ จริงๆ แล้วมันยังมีอีกเป็นร้อยคอมเมนต์เลยนะครับที่เรายังไม่ได้เอามา บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ หรือโครงสร้างทางกายภาพที่เชื่อว่าคนผิวดำมักมีกล่องเสียงที่ใหญ่ทำให้สามารถร้องเพลงได้อย่างทรงพลัง และต่างๆอีกมากมาย แต่แค่นี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าทำไมคนผิวดำเขาถึงแรปหรือทำเพลงเก่งกันจัง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แต่สุดท้ายเรามองว่าไม่ว่าเราจะเกิดเป็นคนผิวสีอะไร ถ้าตั้งใจฝึกฝนและรักในสิ่งที่ทำเราก็สามารถเก่งขึ้นได้เช่นกัน
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.